สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินตีวันนี้ผมจะมาแนะนำวิกผมซอยสั้น งานทอมือแบบ Silk งานทอมือทั้งหนังศีรษะด้านบนนะครับ วิกผมแท้สามารถสระทำความสะอาดได้ ทำสีได้ ดัดวอลลุ่มได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นงานทอมือด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูงานด้านบนนะครับ งานด้านบนจะเหมือนหนังศีรษะจริงนะครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูงานด้านในเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นงานทอมือนะครับ สามารถติดเทปกาวด้านหน้าได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวติดเทปกาวด้านหน้านะครับ จะเป็นขอบ พี ยู วิกผมจะมีตัวปรับระดับวิกอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้คือตัวปรับระดับความแน่นของวิกผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถเอาไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ทำสีได้ ทำความสะอาดได้ ตัดแต่งได้นะครับ วิกผมแท้จะระบายอากาศได้ดีกว่าเส้นไหมนะครับ ไม่ร้อน ไม่อับชื้นนะครับ ผู้ป่วยสามารถใส่ได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ